เรียนที่ไหนก็ดีได้ แต่ถ้าต้องที่
Ratchananthajarn Samsenwittayalai 2 แหล่งสร้างคนดีศรีบางซื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ชื่อธันวานะครับ และ
พี่ชื่อมดค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
วันนี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับโรงเรียน Ratchananthajarn Samsenwittayalai 2 ครับ
ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย
ไปกันเลย
โดยเมื่อปลายปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด พระ Ratchananthajarn ผลอัคโชค เจ้าอาวาสวัดเวตวันธรรมวาส ได้ประสงค์บริจาคที่ดินส่วนตัวเพื่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในสาขาโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย โดยมอบหมายให้นายชลอบุญก่อ เลขานุการปลัดกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้ประสานงานโดยได้ทำการเปิดการเรียนการสอนในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โดยปัจจุบันเปิดสาขาการเรียนที่หลากหลายมากขึ้นตามยุคสมัยปัจจุบัน เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการเรียนการสอนเป็นอย่างไร ตามมาเลยครับ
ครับและสำหรับมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับ ก็จะแบ่งสายการเรียนเป็นห้องเรียนพิเศษ เอ็ม อี พี Mini English Program และห้องเรียนปกติครับ
ค่ะ และในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะมีการแบ่งสายการเรียนตามความสนใจของน้องเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สอง แผนการเรียนศิลป์คณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ สาม แผนการเรียนศิลปกรรมภาษาเพื่อการอาชีพ สี่ แผนการเรียนศิลปกรรมคอมพิวเตอร์และธุรกิจสมัยใหม่ ห้า แผนการเรียนศิลปกรรมพละศึกษาค่ะ
จากนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบได้มอบนโยบายเรียนดีมีความสุขโรงเรียน Ratchananthajarn Samsenwittayalai 2ได้นำนโยบายนั้นมาแปลงภายใต้ชื่อว่าโรงเรียนแห่งความสุขซึ่งประกอบด้วยสถานศึกษาดีปลอดภัยคุณครูดีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนทั่วถึงนักเรียนดีได้เลือกเรียนและทำกิจกรรมตามที่ตัวเองชื่นชอบและพึงพอใจ สี่ การบริหารจัดการของโรงเรียนของฝ่ายต่างๆขับเคลื่อนไปด้วยความเป็นระบบไปพร้อมๆเพียงกันก็เชิญชวนท่านผู้ปกครองและนักเรียนได้มาเยี่ยมชมเข้ามาร่วมกันจัดการศึกษาเพื่อนักเรียนของเราครับ สวัสดีครับ
ครับผมในส่วนต่อไปนะครับโรงเรียนของเรานะครับก็ยังส่งเสริมกิจกรรมและพัฒนาทักษะของนักเรียนนะครับในรูปแบบของชุมนุมนั่นเองนะครับเป็นชมรม To Be Number One นะครับซึ่งผมเป็นประธานชมรม To Be Number One
เป็นแกนนำค่ะ
และ เป็นแกนนำ
ใช่แล้วอืม
และผมนะครับก็ยังเป็น To Be Number One Idol รุ่นที่สิบสี่ด้วย
อุ้ยจริงปะ
ชมรมของพวกเรานะครับก็จะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ห่างไกลยาเสพติดครับจะมีกิจกรรมหลักๆเช่นเต้นร้องดนตรีแล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับมีชมรมโยธวาทิตนะครับก็จะเกี่ยวกับดนตรีสากลนั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีอะไรครับ
ยังมีชมรมดนตรีไทยค่ะ แล้วก็ชมรมกรรมการนักเรียน ชมรมฟุตซอล ชมรมนาฏศิลป์ไทย และยังมีชมรมอื่นๆอีกมากมาย หากน้องคนไหนสนใจสามารถสมัครกันได้เลยนะคะ
มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำโรงเรียน Ratchananthajarn Samsenwittayalai 2 ของพวกเรา
ถ้าหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางแฟนเพจโรงเรียน Ratchananthajarn Samsenwittayalai 2 ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พี่ธันวากับ
พี่มด
ขอตัวลาไปก่อนนะครับ มาที่นี่แพรลาเพราะว่าลาไปก่อนนี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อลาที่ดียังไม่สู้ลา you เนิร์ฟ love you นะ
บาย
บ๊ายบาย